โอเคค่ะทุกคนข้าวต้มนะคะเริ่มเดือดบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ไข่เป็ดของเราจ้ะ เคาะ ชาบใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็เติมทุกอย่างลงไปนะคะทุกคน เราอาจจะไม่พิถีพิถันนะคะวันนี้เพราะว่าเรารีบไปทำงานนะคะ ทุกคนเห็นไหม มันได้คุณค่าอาหาร สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเช้านะคะทุกคนคุณแม่นะคะตื่นเช้ามานะคะก็เดิมๆเหมือนเดิมนะคะในทุกๆวันนะคะนั่นก็คือการที่ดูแลลูกๆนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่ตอนที่ดูแลลูกๆนะคะคุณแม่ก็ไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่ากลัวว่าท่านผู้ชมจะเบื่อนะคะ น้องอาตานะเอ้ยน้องเมตตานะคะก็ นั่งอยู่ตรงนู้นค่ะที่ของตัวเองนะคะนี่เปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยให้อาหงอาหารให้น้ำเรียบร้อยนะคะส่วนน้องนิพานกับน้องปฏิจจสมุปบาทนะคะคุณแม่ก็กวาดกรงนะคะแล้วก็เช็คน้ำเช็คอาหารนะคะเรียบร้อยนะคะอืมเนี่ยเขาก็นอนเล่นอยู่ตรงนี้ทุกคนในในอะไรนะของเขาอ่ะที่ที่มันเป็นที่อยู่ของเขาอ่ะทุกคนซึ่งเมื่อคืนนะคะเขาสองสองคน <laughs> สองคนคือแบบว่า วิ่งเล่นกันดังกุกกัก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 อ่ะทุกคนเออเนี่ยนะคะสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะคะส่วนในพื้นที่ตรงนี้นะคะก็เคลียร์เรียบร้อย น้องเมตตานะเอ้ยน้องอัตตานะคะก็ขึ้นไปนอนบนที่นอนของเขานะคะ ก็มองออกไปตรงนู้นข้างนอก อย่างหล่อเลยทุกคนหล่อเลยค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามานะคะบรรยากาศนะคะจะแบบออกเย็นๆนะทุกคน มีลมพัดแบบอืมนะบรรยากาศเหมือนหน้าหนาวเลยแต่ว่าไม่ใช่หน้าหนาวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ ดู ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าวันนี้จะมีพายุหรือเปล่านะหรือว่ามีฝนหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อวันสองวันนะคะแบบมีแบบเขาแจ้งกันเนาะว่าจะมีพายุมีลมอะไรเงี้ยค่ะ ที่ลำพูนนะคะแถวภาคเหนืออะไรเงี้ยค่ะ ทุ่งนงทุ่งนานะคะก็เขียวขจี นะคะบรรยากาศดีๆทุกคน ก็สดชื่น นี้นะคะเป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะขอให้ใช้ชีวิตนะคะ อ่าใน อย่าได้ประมาทนะทุกคนนะคะวันเวลาล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่นะคะมีหน้าที่อะไรเราก็ทำไปนะคะทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะเพื่อความไม่ประมาทเนาะ คุณแม่ก็สอนตัวเองนะคะทุกคน นอนเกา พ้นทุกข์ไปไหนก็ไม่รู้นะจ๊ะ เดี๋ยวทำงานบ้านอะไรเสร็จแล้วนะคะทุกคน คุณแม่ก็เออจะทำกับข้าวตอนเช้าค่ะ ซึ่งเมนูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ นั่นก็คือทำข้าวต้มนั่นเอง ทุกคน อ่าเมื่อวานนะคะ คุณแม่เมื่อวานตอนเย็นคุณแม่หุงข้าวใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ข้าวมันเหลือค่ะนะคะ กินแล้วกินตอนเย็นแล้วก็ข้าวมันเหลือเนาะ เช้ามานี่ก็เลยคิดว่าเออจะทำอะไรกินดี ก็ คิดไปคิดมานะคะ ก็ทำข้าวต้มดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งมันง่ายดีเนาะ ไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะ ก็จะเก็บยอดมะรุมนะคะ ทุกคนไปทำข้าวต้มนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย พอดีคุณแม่เห็นว่ายอดมะรุมตรงนี้มันมันสวยมากอะทุกคน คุณแม่ก็เลยว่าเฮ้ยเราไปแกงใส่ข้าวต้มดีกว่าอะไรอย่างงี้ นี่ สวยมากนะคะ เหมาะสำหรับการเอาไปผัด เอาไปแกง เอาไปทำข้าวต้มอะไรเงี้ยค่ะ มะรุมนี่ก็มีประโยชน์มากเลยนะทุกคน มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามิน เยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปผัดดีกว่าทุกคน เก็บไปแค่พอดีนะคะ นี่สวยไหมทุกคน ซึ่งเราก็ปลูกต้นมะรุมต้นนี้นะคะ เอาไว้ตั้งแต่ตอนที่แบบมาเขาเรียกว่าอะไรนะ มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆอ่ะทุกคน อืมนะคะ คุณพ่อก็ตอนตอนไปจนมันสั้นผุดๆนะคะ จริงๆตอนแรกมันก็มีลูกมีดอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะแบบ สมุนไพรต่างๆค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำข้าวต้มกันค่ะ เดี๋ยวจะได้กินแล้วก็จะได้รีบไปทำงานนะคะ นะคะท่านผู้ชมเราต้องล้างนะคะ ยอดมะรุมก่อนนะคะ ล้างเอาขี้ฝุ่นออกค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ นี่ยอดมะรุมของเรา เดี๋ยวเรามาเด็ดนะคะ มาจ้ะ มาเด็ดยอดมะรุมไปด้วยกัน แม่บ้านแม่เรือน มีหลายๆท่านนะคะ บอกว่าคุณแม่ทำอะไรไม่เป็น ทุกคน มีบางอย่างที่คุณแม่ทำไม่เป็นนะคะ แต่บางอย่างคุณแม่ก็ทำเป็น เราเลี้ยงลูกมาโตขนาดนี้นะคะ เราก็เลี้ยงเองนะคะ ทุกคน แต่ก่อนก็ทำอาหารอะไรให้คุณพ่อกินนั่นแหละ นะคะ แต่พออายุมากขึ้นนะคะ เราก็ แบบเบาบางหน้าที่ตรงนั้นไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม เรา เราก็ต้องแบบ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่า ลดบทบาทอะไรตรงนั้นลงบ้างนะคะ ก็ให้เขาช่วยเหลือตัวเองเนาะ อย่างลูกเนี้ย เราเคยดูแลเขาทำอาหารให้เขากินใช่ไหมคะทุกคน พอเขาโตขึ้นมานะคะ เราก็ต้องปล่อยให้เขารับผิดชอบตัวเองบ้าง หาอะไรกินเองบ้างค่ะทุกคน ไม่งั้นเราก็จะต้องแบบ เป็นพ่อแม่ใช่ไหม เราก็ต้องลำบากไปจนตายอ่ะ มัน มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ เออ เนาะ เขาก็จะ ถ้าเราทำแบบนั้น เดี๋ยวเขาก็จะทำอะไรไม่เป็นอะไรเงี้ย ทุกคน เขาก็จะไม่มี ไม่แข็งแกร่งอะค่ะ ไม่มีประสบการณ์เนาะ อืม ทุกอย่างต้องบนอยู่บนฐานความพอดีค่ะทุกคน นี่ ยอดสวยๆ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็ทำ สมัยก่อนคุณพ่อไปทำงาน คุณแม่ก็ ทำอาหารเย็น ทำอาหาร เช้าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอแก่ตัวมาก็ช่วยๆกันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนนะคะ แม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรทั้งนั้นแหละทุกคน เพราะมันคือ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เราทุกคนคือครอบครัวใช่ไหม เออ นะคะ สามารถพูดคุยติชมกันได้เป็นธรรมดา นะคะ มีคนแบบว่าติชมเราดีกว่าไม่มี ถูกต้องไหมคะทุกคน นี่ แค่นี้พอ อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่เหลือเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ตั้งหม้อนะคะ เสร็จปุ๊บตั้ง ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำนะคะ แล้วก็เอาข้าวใส่ เอาไข่ใส่ แล้วก็ผักนี่ใส่ แล้วก็เติมด้วยเกลือ แค่นี้จบ นะคะ ไป เดี๋ยวเราไปทำกัน เรียบร้อย ทุกคนมันจะมีน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเอาใส่กระทะ คุณแม่ไม่มีจุกอะทุกคนไม่มีจุกที่เอาไว้ ใส่ในถังอะ นี่น้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ข้าวต้มนะคะ ไม่ใช่เรื่อง ยากอะไรนะคะ มันไม่ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวใส่ค่ะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเนาะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ สูตรใครสูตรมันนะทุกคน จริงเราต้องเจียวกระเทียมลงไปด้วยนะคะ ให้มันหอมๆ แต่นี่คือคุณแม่ไม่ได้เจียวลงไปนะคะ ข้าวเหลือ อย่าใส่เยอะ กินไม่หมด สักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะทุกคนแล้วเสร็จปุ๊บนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไป ไข่ก็เหลือแค่นี้ สองฟอง เดี๋ยวเราใส่ไปทั้งสองฟองเลยมันเป็นไข่เป็ดนะคะ เดี๋ยวรอ รอให้มันเดือดก่อน ข้าวต้มง่ายๆ ให้ท่านผู้ชมดู วัตถุดิบนิดนึงนะคะเพิ่มเติมด้วยการที่คุณแม่เอาข้าวโอ๊ตนะคะทุกคนใส่ลงไปด้วยนะคะซึ่งในข้าวโอ๊ตเนี่ยมันจะเป็น เมล็ด เอ่อลูกเกดนะคะอันนี้ลูกเกดนะคะแล้วก็จะมีอะไรไม่รู้ทุกคนเนี่ยซื้อมานะคะมากินตอนเช้าเนี่ยมันมีอะไรไม่รู้ในนี้นะคะสี่ห้าอย่าง เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเอาใส่ลงไปในข้าวต้มด้วยนะคะ เดี๋ยวรอให้ข้าวต้มเดือดสักแป๊บหนึ่งก่อน โอเคค่ะทุกคนข้าวต้มนะคะเริ่มเดือดบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะไข่เป็ดของเราจ้ะ เคาะ ชาบใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็เติมทุกอย่างลงไปนะคะทุกคน เราอาจจะไม่พิถีพิถันนะคะวันนี้เพราะว่าเรารีบไปทำงานนะคะ ทุกคนเห็นไหม มันได้คุณค่าอาหาร เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ชมดูใกล้ๆนิดนึงจะได้แบบ เห็น แบบหน้าตาของมัน จริงแล้วกับข้าวนะคะทุกคนมันมันไม่มีสูตรตายตัวมันไม่มีรูปแบบตายตัวนะ อืม ถ้าเราไม่ยึดติดนะกับความสมบูรณ์แบบไม่ยึดติดในรสชาตินะคะทุกคนมันก็กินได้หมดแหละสุดท้ายมันก็ไปรวมกันอยู่ในลำไส้ของเราในท้องของเราเนาะ แล้วก็ความเคยชินไงค่ะทุกคน เห็นไหมคะสีสันสวยงามมาก เดี๋ยวคุณแม่นะคะก็จะปรุงนะคะเดี๋ยวมาดูคุณแม่ปรุงกัน ได้ยินเสียงเดือดไหมคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเกลือนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปนะคะ เล็กน้อยเพิ่มไอโอดีนนะจ๊ะ ต้องใส่เยอะทุกคน เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำปลานิดหน่อยเพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากแล้วนะคะ เอาลงได้เลยจ้ะ ปิดแก๊สค่ะทุกคน ปิดวาล์วแก๊สจ้ะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคน ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟถ้วยชามก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟ กินข้าวแล้วจะไปทำงานเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่กินข้าวเดี๋ยวมัน มันจะเหมือนทุกทีอะทุกคนสายไปสายไปก็ไม่ได้กินสักทีนะคะ ตักเสิร์ฟไปเลย เที่ยงมาก็สามารถมากินต่อได้นะคน พ่อ มากินข้าวต้มเร็ว เดี๋ยวถ้าไม่กินตอนนี้เดี๋ยวทำงาน ทำงานไปทำงานไปเอ้าลืมกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวไปกินข้าวเช้าตอนเที่ยงเหมือนทุกครั้งอ่ะ ทุกคนเอ่ยตักสองถ้วยเลย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นงานที่แบบยุ่งมากเลยทุกคนมันหลายสิ่งหลายอย่างนะ ท่านผู้ชมเห็นในในในคลิปนะมันยังแค่นี้นะแต่จริงๆเรามีงานแบบหลายอย่างมากเลย ช่วงวัยรุ่นกำลังสร้างตัวทุกคนมันมันก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวถ้าผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะมันก็คงจะดีขึ้นนะคะ เชื่อว่าอย่างนั้นทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะข้าวต้มสองตายายนะคะคนละถ้วย เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ ปิดไว้ มากินข้าว ข้าวต้มข้าวต้ม อันนี้ก็เข้ามานั่งนี่ ข้าวเช้ากันค่ะ
ลูกสาวให้ร้องอะไร
ร้องเขาก็ร้องไม่รู้เขาเป็นไรเมื่อเช้าก็ไปดูแลเขาแล้วเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ให้กินอาหารละ เขาน่าจะอยากไปเที่ยวแล้วมั้ง เนี่ยมะละกอเมื่อวานทุกคน น้ำพริกหน่อย พริกตาแดง มาค่ะพ่อจะชวนท่านผู้ชมกินข้าวแล้ว
มาครับมากินข้าวต้มครับข้าวต้มจริงๆครับ
อุ่นๆร้อนๆ ใช่ค่ะ
อันนี้ข้าวต้มจืดนะครับ
ข้าวต้มจืด
ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จโคตรละ ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม อย่าเล่นลูกอย่าเล่น เอฟ ซี เวียนหัวน่ะ ทุกคนเมื่อกี้น้องเมตตาเอ้ยน้อง
แม่แล้วตรงนี้ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรเสร็จแล้ว ทุกคนคุณพ่อกำลังใช้น้ำมันนวดอยู่นี่
ตอนนี้ต้องใช้น้ำมันนวดช่วยครับ
มีโปรนะคะจัดโปรให้ เอฟ ซี เลย
ตอนนี้ใครสั่งน้ำมันนวดหนึ่งโหล คุณพ่อ แถมเสื้อน้องอีกที่บาทให้หนึ่งตัวนะครับ มี M L X L นะครับ มีสองสีขาวกับดำนะครับ เนื้อผ้าอย่างดีเลย ลูกชายเขาทำไว้
ค่ะ
แต่มีจำนวนจำกัดนะครับ ต้องใช้น้ำมันนวดครับไม่ไหวดูดูอย่างกับหลังอึ่งเลยเนี่ย
พ่อมาใกล้ๆกล้องหน่อยทุกคนดูสิความบวม
อ้วนเลยอ้วนอยู่ข้างเดียวครับ
ใช่
จับอะไรก็ไม่ได้ครับ ตึงหมด
นั่นแหละทุกคนก็ใครสนใจนะคะอยากจะมีไปติดบ้านติดรถติดที่ทำงานหรือเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่หรือเอาไปทำบุญฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็สามารถสั่งได้นะคะ ตอนนี้นะคะก็คือเป็นตอนที่แบบจัดโปรโมชั่นนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะ อ่าเหมือนเป็นการแบบ ตอบแทนทุกคนเนาะแล้วก็อยากจะแบ่งปันนะคะ
ใช่
เสื้อน้องอิทธิบาทสีด้วยอะค่ะนะคะ ก็มันหนึ่งโหลนะคะ แถมเสื้อหนึ่งตัว เสื้อก็มีสองสีนะคะ ทุกคนสีขาวกับสีดำนะคะ มีไซส์ M แล้วก็ไซส์ L แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ
ลูกชายเขาทำไว้ครับ
ใช่ค่ะนะคะ เนื้อผ้าเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมีคอลเลกชันนะคะ เสื้อซึ่งจะ ทำแค่ครั้งเดียวอะทุกคนเนาะเอออะไรเงี้ยทำเพื่อเป็นแบบสัญลักษณ์ เก็บไว้เป็นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ เก็บไว้เป็นเอ่อเขาเรียกเป็นที่ระลึกอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ
ครับ
ทุกคนก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะจ๊ะทุกคนนะคะ ก็ นั่นแหละทุกคนแบบเขาเรียกว่าแบบของแทนใจอะไรเงี้ยนะคะ อืม ไม่แน่นะคะ ทุกคนวันหนึ่งมันอาจจะเป็นของสะสมนะคะ อ่าของรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour ก็ได้นะคะ ยังไงก็สนใจก็ทักมาได้เลย ท
ครับ
ี่สำคัญนะคะ ทุกคนน้ำมันนวดนี่คือดีมากทุกคนนะดีจริงนะคะ ใช้เองใช้จริงการันตีนะคะ ทุกคนถึงได้กล้าแนะนำแต่ถ้าไม่ดีนะคะ ไม่กล้าแนะนำไม่กล้าพูดนะคะ ทุกคนสังเกตเถอะเราสองคนตายายนะคะ จะไม่ได้เอาอะไรมารีวิวนะคะ นอกจากน้ำมันนวดนะคะ ก็ยังไงก็เอาไปทดลองได้นะจ๊ะโอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ต้องขออนุญาตนะคะ ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวคุณแม่ต้องรีบไปทำงานแล้วเพราะคุณแม่คุณพ่อก็เร่งแล้วนะคะ ส่วนเอ่อ เขาเรียกว่าช่างนะคะ ที่เขามาทำหลังคาเขาก็น่าจะมาแล้วแหละทุกคน ซึ่งเราก็ต้องเที่ยวไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมเพื่อให้งานมันเรียบร้อยเนาะยังไงก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โชคดีนะคะ ทุกคนขอให้มีสตินะคะ ดับทุกข์ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบายมีสติมีปัญญาดับทุกข์ได้นะคะ เจอกันค่ะ